กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผม คุณก็อยู่กับ Off DirenmaTV กับกิลเชลบี้ครับผม กิลใหญ่ระดับหนึ่งเลยนะครับผมสำหรับ Server ที เอช ในขนาดนี้ ที่ผมจะถ่ายรายการในวันนี้ก็คือรับชมกันด้วยนะครับ ซึ่งมีผู้เล่นมากมายกันเลยเลยครับผมที่จะมาประชันกันในวันนี้สำหรับรายการจับตาคนดัง ศูนย์จุดหนึ่ง หนึ่ง จะเป็นใครบ้าง ส่วนตัวแล้วอยากจะพบเจอกิลใหญ่ๆ อย่างกิลพารานอมอลนะครับผม กิลใหญ่ๆแบบ ดิวิตี้ เอ้า นั่นก็กิล ดิวิตี้ นะครับผม คุณรับบิดแห่งกิล ดิวิตี้ นะฮะ แล้วก็มี กิลรีเพย์ก็มี ดิสไลท์ก็มาครับผม จันทานนะไม่ใช่ ฮาเวนเช็คครับผม ยูโรคัสตาร์ดเค้กเอาไม่ใช่ ใช่ป่าวะ ยูโรคัสตาร์ดเค้กหอมหวานอร่อยวันนี้เนาะ วันนี้เราไปรับชมผู้เล่นที่จะ เอ้า กิลพารานอมอล กำลังเอ่ยถึงเลยนะฮะ วันนี้ก็ไปพบเจอด้วยนะครับ แล้วก็กิ้งก่าคุณชาเมรอน เฮ้ย รู้สึกว่ากิ้งก่าถ้าเกิดเราเข้าไปดูคลิปแล้วถ้าเกิดเจอกันนะกิ้งก่ามีโอกาสที่จะชนะสูงมากนะ ใน patch นี้ผมบอกเลย ใน patch อ้าว จอยเข้าไปติดเลยเหรอ แม่ แม่เจ้า ช่างไวอะไรเช่นนี้สำหรับ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง ดาวอารีนาดาวโหดในรายการของเราจับตาคนดัง แลกด้วยเลือด แลกด้วยศักดิ์ศรี พูดแล้วก็เหนื่อย เออ เอาโอเคครับผม คู่แรกเราไปดูกัน ขังคาวเจอขังคาวศึกแห่งศักดิ์ศรีจริงๆ กิลพารานอมอลคุณฟันนะครับผม จะต้องปะทะกับ เอ้า กิลชู กำลังจะสะกดชื่อเลย ไม่ทันซะละ ตกรอบซะละ เป็นอะไรที่ไวมากมายจริงๆนะฮะ โอ้โห ผมเอาใจคุณช่วยอยู่ อ้าว แล้วไดนาม่าทำเหี้ยอะไรนะงานนี้ อ๋อ มาเป็นไก่ครับ มาเป็นไก่เพื่อจะมาถ่ายในรายการอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมกันว่า ตอนนี้ใครโหด แต่ไม่ใช่กูแน่นอน โอ้โห นั่นก็ปลาเอาปลาเอาครับผม แมว เมื่อไหร่จะฆ่าผมล่ะครับ คุณก็สังเวยผมเลยดีกว่า อ่ะ มาทำไมสังเวยผมขอใส่เซต อาร์ พี เพื่อจะมาหวดคุณหน่อยแล้วครับ คุณแมวแมว แห่งกิลซีมูนนะครับผม โอ้ ปั่นก็ว่าว แมวมีเกาะทำอะไรได้ล่ะ ทุบสิ ทุบโดน เอาแล้วไงต่อ ถูตีสองร้อยติดขี้ เย็ดเป็ด ก็เท่านั้นแหละครับผม ต่อไปแมวก็ตบชัก <laughs> บอกเดี๋ยวจังหวะงานนี้ ออฟเดมาตอนนี้อยู่กิลเชลบี้อยู่นะครับผม ในสถานการณ์ที่ได้อัพคลิปไว้ในอาทิตย์ที่แล้วนะครับผม อัปเดตว่าอยู่ในกิลเชลบี้ สำหรับใครที่จะเข้ากิลเชลบี้ผมบอกได้เลยว่าเป็นกิลที่อบอุ่นจริงๆครับ เป็นกิลที่ไม่ล้างนะฮะมีคนที่เก็บเลเวลเยอะเหมือนกันในกิลนี้และลงดันหัวกิลชื่อปอนนะฮะขอโฆษณานิดนึงสำหรับกิลเชลบี้แต่นาทีนี้เลยคุณจะต้องไปพบเจอกับคุณชาเมรอนแห่งกิล มูนสโลเวอร์ ที่จะพบเจอกับ เก้าสิบเก้า Society ค้างคาวสุดโหดเลเวลเจ็ดสิบ ที่จะมาลอกหนังกิ้งก่าไปทำ ตำบักฮุง <laughs> จะโดนหรือเปล่าตำบักฮุง ชาเมลอนนะครับผมได้ทยอยยิงไปอย่างเรื่อยๆแล้วเขาสังเกตยังไงครับผมว่าตัวไหนเป็นตัวจริงตัวปลอมเขาเก่งไหมนะฮะถ้าเป็นผมนี่ ผมเจอค้างคาวแยกล่างนี่คือผมจบแต่เขาดูนะฮะว่าตัวไหนเป็นตัวจริงดูครับแล้วเขาก็ใส่แบบ damage ตุ๊บตับตุ๊บตับได้แบบมั่นใจมากเลยว่าค้างคาวไม่สามารถชนะกิ้งก่าได้ จบไปแล้วครับผมสำหรับคู่นี้ เป็นคู่ที่ไวจริงๆนะต้องบอกเลยเป็นคู่ที่จบได้ไวมาก เอานี่มันกิลไดนาไมต์นี่ว่าเฮ้ยกิลไดนาไมต์เล่นเซิร์ฟเวอร์ ที เอช ด้วยเหรอ นี่มันคือกิลในตำนานคุณรู้จักไหมครับผมแมวต้นไดนาไมต์ ถ้ายังไม่รู้จักไปรับชม DirenmaTV รายการ ย้อนหลังได้เลยนะครับ ต้องไปพบเจอกับยูโรคัสตาร์ดเค้กความสวยงาม
นั่นน้องนะ
จากคุณแก้มบูนาลดู ฮาเรนสเกน ไดนาไมต์ จะเป็นเช่นไรต่อไปแกะน้อยคงจะไม่ได้เกิดแน่นอนครับผมเพราะว่าค้างคาว ดูมฟรุม ดูม คีแท็บเล็ตดูม เรียบร้อยงานนี้
หนูได้แค่ตามความความฝันอ๋อ หนูความฝันของหนูได้เข้ารายการจับตาคนดังค่ะ
แล้วก็ได้จบไปแล้วนะครับสำหรับคู่ที่แล้วเป็นคู่ที่หดหู่ใจมากค้างคาวฆ่าแบบโหดเหี้ยมลอกหนังแกะ ขี้แทบแตกงานนี้พารานอมอล จะได้เต็งหนึ่งหรือไม่กิวโหดเหมือนกันนะครับอันนี้คือกิวพารานอมอลแท้หรือเปล่าครับผม เพราะกิวพารานอมอลมีหลายกิวนะครับผมผมได้เห็นเอ้ามันยังไม่ตายเว้ย มึงพูดถึงกูบ้างสิกูแมวนะเอ้า เมียวเมียวซีมูลตกรอบไปยังไม่ได้พากอะไรเลยครับผมตายแล้วแค่เอ่ยประวัติถึงกิวพารานอมอลกิวแห่งความโหดเหี้ยม ซึ่งตอนนี้มีกิลแอนตี้พารา เป็นคู่แข่งกับพารานอมอลอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้เป็นอะไรที่น่าสนใจกิลดังๆกำลังจะกลับมาตอนนี้ไปดูคุณชาเมรอนแห่งมูนโลเวอร์กันครับผมกิ้งก่าสุดโหด จะเป็นเช่นไรโอ้โหเปิดมาเปิดแรกเฮ้ยแต่ผมบอกค้างคาวตัวนี้โหดนะฮะไม่ธรรมดาชาหนาปึ๊ก ชุดก็หนาด้วยแยกล่างสลับล่างปุ๊บปับปุ๊บปับสลับล่างไปแล้วตัวไหนตัวจริงวะเนี่ย ยิงไม่โดนครับผม ยิงไม่โดนเอ้าเป็นจังหวะที่เซิร์ฟเวอร์มีการกระตุกนะครับผมไม่รู้ว่าใครยิงเซิร์ฟเวอร์อยู่หรือเปล่า <laughs> เน็ตกูกากก็ไม่รู้น่าจะเป็นจังหวะนี้แหละครับผมที่เราจะมา fight กันต่อเฮ้า หัวกิวไดนาไมต์เอาไอ้สัตว์ หัวกิวไดนาไมต์เจอชาเมลอนยิงตายไปแล้วเหรอเนี่ย โอ้โห กิ้งก่าตัวนี้มีอนาคตที่สูงมากครับผมถ้าให้ผมนึกถึงคุณสเร ตำนานกิ้งก่าไม่รู้เขาไปอยู่ไหนนะครับคุณสเรตอนนี้ผมเคยเห็นสเรอยู่คนหนึ่งนะครับผมเป็นกิ้งก่าไม่รู้ว่าตัวจริงหรือเปล่าที่ สิบเอ็ดทับหกนะครับ แต่จงรู้ไว้เถอะว่า Direnma คนเนี้ยตัวจริงอ้าวกูยังได้พากเลยตายซะแล้วจากกิลด์ Paranormal King of the Arena ในวันนี้
โหดจังไป